ต่อไปหลอมใหม่ หลอมใหม่มันเป็นเรื่องของ การทำธาตุพลังเกี่ยวกับธาตุ เพราะฉะนั้นแล้ว การหลอมใหม่ควร ทำให้เหมาะกับสายโจมตีตัวเองที่ตัวเองต้องการเล่น เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ อันนี้คือมันไม่อยากจะเปลี่ยนหลายรอบ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมาก ผมแนะนำนะเราเข้าไปในส่วนของ หลอมใหม่ กดเข้าไปเนาะ แล้วเราก็ดูว่ามันจะมีส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่างเนาะ บนกับล่างเนาะ บนผมแนะนำเป็นจารึก เพราะว่าอะไร จารึกจะทำให้มีพลังโจมตีป้องกันแล้วก็ เอช พี ก็คือครอบคลุมเลย และอีกอย่างหนึ่งจารึก ในเมื่อเรามีจารึกหกเซตก็คืออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมีจารึกทั้งหมดเลย มีจารึกทั้งหกเซต มันจะทำให้ สี่มิติของเราเนาะ สี่มิติของเราค่าที่มี มากที่สุดเพิ่มขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นผมมีสี่มิติ อ่า เช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้ ผมมีสี่มิตินะ ผมมี อ่า จารึกแล้ว จารึกจะให้สี่มิติเกี่ยวกับ ค่าที่มากที่สุดในนี้ สี่อย่าง อันไหนมากสุด กำลังผมเนี่ย สมมติผมมีสี่มิติเนาะ กำลัง มากที่สุดอยู่ตอนนี้ ถ้าได้สี่มิติเข้า เอ่อ สี่มิติเกี่ยวกับจารึกมาอีกรอบนึงเนี่ย ถ้าได้จารึกมาอีก มันจะเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เยอะขึ้นมากเลยทีเดียว ต่อไปนะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของ อ่ะ อันนี้คือแนะนำนะ เป็นจารึกนะ ส่วนของด้านล่าง ส่วนของด้านล่าง ข้างบนคือแนะนำเป็นจารึกอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย ไม่ต้องหาค่าอื่นเลย หาแค่จารึกเนาะ ข้างบน ส่วนข้างล่าง หาเป็น ธาตุละกัน ใครเล่นธาตุไหนหาธาตุนั้นจะง่ายสุด ไม่ต้องมากเลย ใครเล่นธาตุไฟ หาธาตุไฟ ใครเล่นธาตุ อ่า กายภาพ หากายภาพ ใครเล่น มืด หามืด ตามนี้เลย ส่วนใครเล่นพิษหา นี่เลย หาพิษ ตามนี้ ไม่ต้องคิดมากเลยเรื่องพวกนี้ก็คือหาตามนั้น เนี่ย ใครเล่นธาตุน้ำหาธาตุน้ำ แต่มองว่าอันไหนดีที่สุด มันมองยากเนาะ มันมีธาตุคล้ายๆกัน แต่แนะนำว่าเป็นธาตุที่ตัวเองต้องการ ก็คือธาตุที่ ตรงกับธาตุตัวเอง สายป้องกัน สายซับก็นี่เลย นี่และนี่เนาะ สายป้องกันและซับ ใครที่จะไปตีคนนี่เลย แม่นยำ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเลยตีให้คน ตรงนี้เลยเนาะ ตีมอนตรงนี้ ตรงนี้มันจะแยกกัน คนมอน เนาะ คนแล้วก็มอนตรงนี้ อ่า คนแล้วก็มอน แล้วนี่ก็คือสายแบบสายแท้ง สายแท้ง สาย sup tank มันก็คือไปได้หมด ตรงนี้เป็น เกี่ยวกับแท้งก็ได้ sup ก็ได้ ตรงนี้ อันนี้ก็คือตามธาตุ อ่ะ ต่อไป อันนี้คือแนะนำนะ ผมเล่นเป็นกระบี่ กระบี่ผมจะเล่นเป็นห้าวเทียนพิฆาต เพราะว่ามันจะทำให้โจมตีกายภาพของตัวมันเองแล้วก็กระบี่ ซึ่งบางคนก็จะหาธาตุตัวเองที่เน้นๆไปธาตุกายภาพ ธาตุนั้นก็เอาตามธาตุแล้วกันนะ ดีที่สุดคือตามธาตุ อ่ะ ถ้าทำอันข้างบนและล่าง ทำไหนก่อน ทำล่างก่อนนะ หาล่างก่อน แล้วค่อยหาบนนะ หาข้างล่างก่อน แล้วค่อยหาข้างบนนะ ก็คือหาให้ไม่ได้ เป็นเซตคู่กันเห็นไหม ครบหกเซตประมาณนี้ ส่วนข้างล่างก็ผมยังไม่มี แต่ข้างล่างเนี่ยมันดูไม่ยากเลย ข้างล่างสำหรับคนที่ ทำขึ้นไปเลเวลได้แล้ว ทำเป็นสองดาวสามดาว มันจะมีออฟ สองชิ้นข้างบน ตรงนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมา สามารถเลือกได้ อย่างเช่น มันจะให้ออฟหลัง มันจะให้ประทับ เอ่อ ล้อมใหม่สิ อ่า มันจะให้ล้อมใหม่ มันจะให้ล้อมใหม่ ด้านล่างให้เราเลือกหาเอา เนี่ย มันจะให้ล้อมใหม่พวกนี้ เราก็หาเอา มันจะได้หาง่าย อย่างเช่น หกชิ้นบนเราหา อ่า อันนี้อย่างเดียว แล้วก็สี่ชิ้นล่าง บางอันมันอาจจะมีแบบแทรกเข้ามา อย่างเช่นอาจจะเป็นจารึก จารึกห้าวเทียนอยู่ข้างบนได้ ข้างล่างเราก็มาหาห้าวเทียนเพิ่มใหม่ก็ได้ แต่ถ้าใครหาแบบไม่ครบ ในหกชิ้นด้านบนนะ อ่า ในเรื่องของจารึกก็ประมาณนี้กับ บัฟข้างล่างเนาะ ของห้าวเทียน ผมก็เอาประมาณนี้ ต่อไปเราใหม่ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปส่วนที่เป็นสลัก ส่วนที่เป็นสลักซึ่งมัน เยอะพอสมควรเนาะ ส่วนที่เป็นสลัก อ่ะ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกเรื่องของสลักไว้ด้วย ทำคลิปแรกแยกไว้ด้วยนะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมีสลักด้วย ถ้าใครอยากไปดูแบบเจาะจงแบบลึกกว่านี้เรื่องเกี่ยวกับสลัก ผมก็จะทำคลิปแยกเอาไว้ ก็คือจะพูดเยอะขึ้นนิดนึงเนาะ อ่ะ สลักก็คือมันจะมีทั้งหมด สิบชิ้น มีสิบชิ้น ซึ่งผมก็ยังไม่ อ่ะ ยังไม่ได้เปิดสักอย่างเลย แล้วก็ตีเล่นปกติโดยการไม่มีสลักเลยเนาะ ไม่มีสลักเลย สลักสิบชิ้นหาชิ้นไหนก่อน ทำชิ้นไหนคุ้มกว่าเนาะ ทำชิ้นไหนคุ้มที่สุดณตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งในนี้ผมก็ยังไม่มี เดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูว่ามีชิ้นไหนบ้างที่มัน คุ้มมากเนาะ เดี๋ยวขึ้นจอให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อันนี้คือสลักที่ผมทำไว้เนาะ ทำไว้สำหรับในกลุ่มดิส ใครอยากดูเขาเข้าไปดูได้เนาะ ในกลุ่มดิสจะเป็นกลุ่ม มีทั้งกลุ่มแบบทั่วไปและกลุ่ม วี พี ด้วย อ่ะ ในกลุ่มดิสนะ นี่คือสลักที่ผมทำไว้นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูสลักมีทั้งหมด สิบชิ้น อ่า สิบชิ้นเลย ก็คือเป็นสลักอุปกรณ์ทั้งหมด สิบชิ้นทำไว้ให้ดู อ่า ชิ้นที่หนึ่งส่วนหัว ส่วนหัวของ สลักก็คือมันจะมีด้านบนและด้านล่างเหมือนกันเลย ก็คือทั่วไปแล้วก็ขั้นสูง อ่ะ ส่วนหัวก็จะมีการรีหาออฟพลังโจมตี พลังโจมตีนะ ส่วนหัวนะ ผมแนะนำว่าเป็นพลังโจมตีเลย ซึ่งสองค่านี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ก็คือได้มาก็ใช้ไว้ก่อน แต่ถ้ารีหารีหาพลังโจมตีเนาะ ให้ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ รับรองว่าโคตรเยอะ อ่า โอเค ส่วน ส่วนด้านล่างนะ ส่วนด้านล่างของส่วนหัวนะ ก็คือส่วนขั้นสูง อ่า รีหาอะไร รีหาสายโจมตีนะ สายโจมตี สายโจมตี รีหานี่เลย กำลังและว่องไวที่เหลือเป็นสายป้องกันและซับต่างๆ สายอื่นได้หมดเลย แต่ว่าสายโจมตีหากำลัง หาว่องไว สายโจมตีนะ หาสองชิ้นนี้อันไหนก็ได้ ต่อไปเราไปดูส่วนของไหล่ ไปดูส่วนของไหล่ ดูส่วนของไหล่นะ ไหล่ก็จะมีส่วนบนส่วนล่างเหมือนกัน ไหล่ ถ้าเป็นสายโจมตี ผมแนะนำเป็นสี่มิติเนาะ ด้านบนเนาะ สี่มิติ แต่ถ้าใครอยากจะเล่น พี วี พี ก็เลี่ยง damage วงแหวนไปเลยนะ นี่คือส่วนที่มันโอเคที่สุดแล้วสำหรับในส่วนของไหล่นะ ส่วนด้านล่างก็คือส่วนที่เป็นสีแดงส่วนขั้นสูงของไหล่ ขั้นสูงของไหล่ก็คือมันเป็น พี วี พี ส่วนมากเลย ลด damage ค่าฟัน ลด damage สยบเนี่ย พวกนี้เป็น พี วี พี นะ ลด damage ลดลง <laughs> damage ลดลงเนี่ย มันก็คือลดทั้งหมดทีเดียวเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองก็กำลังว่องไวเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นป้องกัน ตรงนี้จะเป็นป้องกัน damage ตรงนี้กำลังว่องไว ผมแนะนำเป็นกำลังนะ กับว่องไวเนาะ ขายแบบเจาะเน้นๆเลย damage จึกๆไปเลย อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนลำตัว ส่วนตัว ส่วนตัวนะ ก็จะมีส่วนบนกับส่วนล่างเหมือนกัน ส่วนตัวนะ ข้างบนผมแนะนำเป็นอะไร ดีเนาะ เป็นสี่มิติ อ่า สี่มิติ แนะนำเป็นสี่มิตินะ จะให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น critical เพิ่มขึ้น ทุกอย่างเพิ่มขึ้นเป็นตามจำนวนตรงนี้ ต้านคริบล็อกอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือเป็นเรื่องของสายป้องกัน ตรงนี้สายโจมตีและป้องกันอยู่ในนี้เลย ได้ทั้งป้องกันและโจมตีแล้วก็ พี วี พี ได้ด้วย สี่มิตินะ ขั้นสูงของตัว ขั้นสูงของตัวเนี่ยผมแนะนำเป็น อ้าว เยอะมากเลย ก็คือเป็นสายโจมตีนะ แนะนำหนึ่ง พลังโจมตี damage ลึก นี่เลย พลังโจมตีและ damage ลึก แต่อันไหนที่ดีที่สุดในพลังโจมตีและ damage ลึก ผมแนะนำว่าเป็น damage ลึกนะ damage ลึก ซึ่งมันหายากกว่าพลังโจมตีเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นการป้องกันเนาะ แล้วก็เน้นไปเรื่องของการไล่วิญญาณ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำ เพราะว่าไปหาเอาส่วนอื่นได้ ธาตุทั้งหมด อัตราต้านธาตุทั้งหมดเราก็ไปหาเอาส่วนอื่นเอาเนาะ แนะนำคือนี่เลย โจมตีและ damage ลึกสองอันนี้ อ่า ใครจะทำ ทำส่วนอก แนะนำว่าเป็น โอ้ ส่วนอกดีนะ ส่วนอกดี ดีในส่วนนี้มันมี damage ลึกเนาะถ้าใครทำส่วนอื่นไปแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส ส่วนอื่นไม่ต้องซีเรียสนะใครทำหัวไปแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสส่วนหัวก็หาเปอร์เซ็นต์ข้างบน โจมตีแล้วก็ข้างล่างหากำลัง เอาในโอเคเนาะดีนะส่วนหัวโจมตีและกำลัง แล้วก็ ส่วนนี้หาตามที่บอกนั่นแหละเนาะ ก็คือเลือกเอานะว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดเราคิดว่าส่วนไหนที่เราอยากจะได้ก่อน ส่วน ค่าพลังต่างๆมันก็จะขึ้นตามเรารีหา ต่อไปเป็นส่วนของ เข็มขัด เข็มขัดเนี่ยจะมีพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันโอโอเคมากเลยนะพลังโจมตี critical นี่เลย พลังโจมตี critical หาตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้มีเยอะมากโจมตี critical รับรองว่าที่อื่นไม่มีแน่นอน ที่อื่นไม่มีแน่นอนหาได้จาก ช่องตั้มกันนะเรื่องเกี่ยวกับสลักหาได้เลย ขั้นสูงต่อไปขั้นสูง อ่าละอ่าเข็มขัดเนาะเข็มขัดตรงนี้โคตรดีมากเลย ก็คือสำหรับคนที่เลือกทำมาเลือกทำเข็มขัดก็ได้นะ ได้อะไรได้พลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้ารีหาได้ แล้วก็ได้สลักส่วนในส่วนของ damage สยบค่าฟัน ดูดิ damage ค่าฟันเพิ่มขึ้น เลือกเอาเลยนะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะโบนัส damage สยบนี่ หา damage ค่าฟันตรงนี้ damage สยบตรงนี้โอเคมันจะมีทั้งลดและเพิ่มเนาะเราก็หาเพิ่มแล้วกันตรงนี้ แล้วก็ ถนัดประลองสำหรับสาย พี วี พี นี่ก็คือได้เยอะมากอ่าแล้วก็เพิ่ม damage ระยะไกลประชิดแต่ผมแนะนำนี่เลย damage สยบ damage ค่าฟันเนาะสำหรับทุกสาย ได้ทุกสาย ต่อไปเป็นส่วนของ รองเท้าบูทนั่นเองอ่ารองเท้าบูทรองเท้าบูทหลายๆคนอาจจะอัพยังไม่ถึงเพราะว่าต้องหาทรัพยากรเยอะมากเนาะยังอัพยังไม่ถึงเนาะอ่าบูทนะ บูททั่วไป นี่เลย ป้องกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่สิบโจมตีสิเนาะโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะพลังโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์ หาตรงนี้แหละหาตรงนี้แหละสายโจมตีถ้าออก critical เอา critical ออกสี่มิติเอาสี่มิติ ที่เหลือเรารีหาเนาะ รีหาไปเรื่อยๆนี่สายโจมตีที่เหลือเป็นป้องกัน บูทส่วนด้านล่างก็คือส่วนขั้นสูง โอ้โหอันนี้โคตรดีเลยบูทถ้าใครแบบรอรีมาเรื่อยๆแบบว่าสะสมของมาเรื่อยๆมาเปิดแค่บูท ก็คุ้มนะ ผมแน่แน่ใจเลยว่าข้างล่างมันต้องออกเป็นสิ่งที่ให้พลังโจมตีเราแน่นอนเลยอ่ะดูนะ damage สยบค่าฟันเหมือนเดิมเลยเป็นเปอร์เซ็นต์โอ้โหหายากมากตรงนี้ หาจากรองเท้าได้ดีมากเลยนะใครที่ยังไม่ทำชิ้นอื่นก็ แนะนำเป็นรองเท้าเลยอ่ะ ผมจะล็อกเป้าไว้ก่อนเลยรองเท้า มีสยบค่าฟันกำลังมองข้ามป้องกันโอ้สุดยอดตรงนี้ว่องไว อ่ะนี่นะ แล้วก็ damage เป็น damage ประชิดสำหรับ เฉพาะสายใครอยากทำก็ทำตรงนี้ได้เนาะอันนี้ดีมาก ต่อไปเป็นส่วนของ ปลอกแขน ข้อมือข้อมือ ข้อมือมันเป็นชิ้นที่ดี ในระดับหนึ่งก็คือมันให้ทั้ง <laughs> โอ้แบบ เอาอยู่ในนี้เอาง่ายๆเลย ส่วนบนนะ พลังโจมตีทั้งนั้นเลยไม่มีการป้องกันเลย ยกเว้นสีมิติมีป้องกันเข้ามาด้วยในส่วนสีด้านเนาะมันสีด้าน โจมตีโจมตีโจมตีเอาอันไหนก็ได้ในนี้อันไหนก็ได้ออก แต่แนะนำพลังโจมตีดีสุดในนี้ เนาะพลังโจมตีดีสุด สายโจมตีโอ้โหขั้นล่างเนาะขั้นสูงดูขั้นสูงของมัน ขั้นสูงของมันสีแดง ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลือกค่าอื่นค่าใดเลยถ้าออก เลือกเลยหนึ่งได้มีลึกอันแรกข้างบนอันที่สองข้างล่างสุดเลย <laughs> ก็คือตรงข้ามกันเลยชำนาญธาตุทั้งหมดนี่เลย ที่เหลือ มันต้องตามสายใช่ไหมถ้าถ้ารีหานี่นี่เลยชำนาญธาตุทั้งหมดและ damage ลึกออกอันไหนเอาอันนั้นเนาะในนี้ อ่ะแล้วเรามาประเมินกันดูว่าหกชิ้นนี้อันไหน ควรหาก่อน ถ้าผมแนะนำควรหาก่อนนะ ที่มันแบบดีๆสุดๆเลยควรได้ก่อนแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะสำหรับคนที่สะสมไปเรื่อยๆทำก่อนได้ก่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าส่วนที่เรารีหาก็คือรีหาตามนี้เนาะรีหาตามนี้แต่ถ้าเลือกได้ ทำก่อนควรทำนี่เลย ปลอกแขน รองเท้าซึ่งมันเป็นค่าที่ยากหายาก หายากเนาะปลอกแขนและรองเท้า สี่ชิ้นนู่นก็คือตามตามเวลาตามกัน <laughs> ไปเรื่อยๆ แต่ผมจะทำในส่วนชิ้นนี้ก่อนแล้วกันก็คือดองไว้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เพิ่ม อ่ะดองไว้เหมือนกันยังไม่เพิ่มนะก็จะมาหาในส่วนของ ชิ้น อกละกันใช่ไหมหาอกไหม อกมีพลังป้องกันคลิเอ่อพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ damage ลึกเนี่ยผมจะเอาตรงนี้แล้วกัน ผมจะเอาอกหาส่วนนี้ของอกไม่รู้ว่าจะได้ไหม หรือจะเอาไหล่ก่อนก็อยู่ที่เรานะ ไหล่ก็เป็นมีกำลังได้ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากอ่า ไม่อยากรอผมแนะนำเป็นหัวนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรหัวดูดิ อันแรกก็พลังโจมตีแล้วเผื่อได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเผื่อได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็แรงขึ้นเยอะเลย ข้างล่างมาหานี่หากำลัง โอเคเลยนะ สำหรับหัวนะ อ่าต่อไปชิ้นต่อไปเป็นสี่ชิ้นด้านล่างเนาะอ่าอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ กดอ่าแชร์ ตามกันด้วยนะอ่าทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube อ่า Facebook ก็มีเนาะโอเคเนาะ โอเคต่อไปก็ไปดูส่วนของสี่ชิ้นด้านล่างนี่สี่ชิ้นด้านล่างมาดูของส่วนด้านบนก่อนเลย มันน่าจะเป็นสร้อยคอนะสร้อยคอ สร้อยคอเนี่ยให้อะไรบ้าง ในนี้ผมแนะนำถ้าเป็นสายโจมตีเป็นสี่มิติที่เหลือเป็นป้องกัน เนาะสายป้องกัน sup damage ได้หมดเลย แต่ว่าสี่มิติดีที่สุดสำหรับสาย damage ในนี้นะ แนะนำเป็นสี่มิติ สี่มิติแรง ต่อไป ขั้นสูงข้างล่างเนาะ พลังโจมตีอันดับหนึ่ง damage ลึกอันดับอ่า damage ลึกสี่ damage ลึกอันดับหนึ่งพลังโจมตีอันดับสอง ที่เหลือก็ได้อะไรใช้ใช้ไปก่อนแต่ถ้ารีหาจริงคือหา damage ลึกอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นพลังโจมตี โอ้ ต่อไปไปดูชิ้นขวาแล้วกัน เป็นต่างหูต่างหูนะ ต่างหูนี่มันสุดยอดมากเลยนะถึงมันจะมีออฟแบบอะไรล่ะ ออฟประทับไม่ดีแต่ออฟสลักยังดีมากเลยนะ พลังโจมตี critical ดูดิมี damage ทั้งนั้นเลยเอา damage นะ damage ลึกอูหูดูดิ รีหา damage ลึกครับผมไม่มีค่าอื่นเลยหนึ่ง อันดับสองพลังโจมตีสาม critical สาม critical เอ้ยสามสี่มิติสามสี่มิติสี่ critical เนาะสี่ critical นี่คือ ห้า critical damage เนาะตามนี้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ไหนดูลำดับเอาเนาะถ้าอยู่ในลำดับต้นๆที่ผม กำหนดเลขไว้ให้เมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าโอเคเลย ใช้ได้ ต่อไป ขั้นสูง ขั้นสูงในส่วนของ อ่าต่างหูนะ ต่างหูนี่มีแบบของดีมากเลยก็คือถ้าทำต่างหูนะ ให้ทำต่างหูดีกว่าเนาะ แต่เราไปดูกันว่าแหวนจะเป็นยังไงแต่เราดูต่างหูก่อน ต่างหูนี่มี damage สยบ damage อ่าค่าฟัน โอ้ยังยังแรงเลย หาจากไหนหาจากนี้เลยเนาะ damage สยบและค่าฟันแล้วก็พลังกำลัง ว่องไว อ่ะอันดับหนึ่งอันดับสองเลยที่ผมให้หา damage สยบค่าฟัน แล้วก็กำลังว่องไวเนาะสายโจมตีที่เหลือป้องกันสายป้องกัน อ่ะไปดูเรื่องของวงแหวนอ่ะแหวน แหวนโอ้โห ดูดิป้องโจมตีโจมตีโจมตี อย่างจี้แหวนน่ะ พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์หาแหวนโอ้ถ้าทำทำแหวนนะ critical โอ้ยคือแบบ ข้างบนออกอะไรพลังโจมตีทั้งนั้นเลย ทำแหวน แหวนนะ ถ้าทำได้ก่อนคือทำแหวนก็ได้ก็คือมันได้หมด แล้วก็ ข้างล่างหาอะไรหากำลังและว่องไวอ่าข้างข้างล่างอาจจะได้น้อยหน่อยเนาะอาจจะบางคนอาจจะออกเลือด อาจจะไม่ได้เป็นอย่างดั่งใจเราก็คืออาจจะไม่ออกกำลังหรือว่องไวแต่ข้างบนแน่ๆเลยออกอะไรก็คือ damage ข้างบน เราไปดูอันต่อไปเครื่องรางก็คือจี้นั่นเองโอ้จี้อย่างเยอะเลย โอ้โห มันเยอะ ถ้ามันเยอะอย่างนี้มันก็มีโอกาสออกของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่แน่นอนคืออันดับหนึ่งคือ damage ลึกใน แปดเปอร์เซ็นต์ เรียงต่อต่อเลยเนาะ หนึ่ง สอง โจมตี สาม critical เอ้ย หนึ่ง โจมตี หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง damage ลึก สอง โจมตี สาม สี่มิติ สี่ critical ห้า critical damage อ่ะ damage critical ที่เหลือก็ป้องกัน แล้วก็หาเอาตามนี้ ลำดับตามนี้เลย โอ้โห ส่วนข้างล่างของจี้เนาะ รู้สึกว่าจะให้ damage สยบซะเยอะเลย สยบค่าฟัน สยบค่าฟันกำลัง เปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้น เปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นต่างจากไอ้พวกนี้นะ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แปด ไอ้พวกนี้เปอร์เซ็นต์ เก้าเลยนะ อ่า เพราะว่าเป็นชิ้นที่หายากหน่อย ก็คือเก้า ก็หาสยบและค่าฟัน กำลังว่องไว อืม ประมาณนี้ คนที่หาเนาะ ทำชิ้นไหนก่อน ทำชิ้นไหนก่อนเลยนะ ทำชิ้นไหนก่อน พลังป้องกัน ก็คือแต่ละชิ้นมันมีข้อแตกต่างกันนะ ก็คือ ชิ้น เอ่อ แหวน ชิ้นแหวนเนี่ย มันได้ส่วนบนดี เนาะ ส่วนบนดี ส่วนล่างโอกาสอ่อนน้อย แต่ว่าชิ้นสร้อยคอ สร้อยคอได้ข้างล่างดี ได้ข้างล่างดี แต่ข้างบนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชิ้นนี้ ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างดี อ่ะ เลือกดูนะ ข้างบนและล่างดี อันนี้ก็บนและล่างดี แสดงว่าสร้อยกับนี่ดี บนและล่าง อันนี้ก็คือดี ดีต่างกัน อันนี้ดีบน ล่างก็ดี แต่ต้องออกนะ กำลัง ดีบนดีล่างนิดนึง อ่ะ อันนี้ดีบน เป็น ดีบนนิดเดียว แต่ว่าดีล่างเยอะ อันนี้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของ อ่า เรื่องของเกี่ยวกับสลักเนาะ เกี่ยวกับสลักเราก็ดูว่าเราจะอัพส่วนไหนเนาะ อาจจะอัพส่วนไหน ผมก็ดองไว้ทั้งยี่สิบอัน อันนี้ก็คือใช้ประมาณ ยี่สิบ อันนี้ใช้สิบ เนาะ อันนี้น่าจะใช้สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแหละ ประมาณนี้แหละ เราก็ต้องอัพเวลก่อน อันนี้ผมยังไม่ถึงเวล อ่า ผมเอาอัพมาให้ดูประมาณนี้ ใครที่จะอัพส่วนไหนก็เลือกอัพได้เลย การโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น พลังโจมตีก็จะเยอะขึ้นเลย แน่นอนว่าไม่มีแน่นอน ที่อื่นไม่มีแน่นอน หาออฟให้ดูแบบนี้ อ่า โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับผม สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับผม อ่ะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ